คือคนเบตงอ่ะผมว่าวันอาทิตย์จะมาร้านพี่กันเพื่อจะมากินสี่อย่างนี้
ถ้าวันไหนขายดีก็จะหมดไวค่ะ บางคนลูกค้ามาซื้อคนละ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ถ้วยอย่างเงี้ย ข้าวเหนียวไก่ก็จะหมดไว
อืม วันนี้ผมพามาทานบะหมี่อบตหรือย่อจากอำเภอเบตงนั่นเอง
จังหวัดยะลาค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หลินนะฮะเจ้าของร้านร้านยังไม่มีชื่อใช่ไหมตี๋อ้วนขอตั้งชื่อให้แล้วกันว่าเป็นบะหมี่อบตแล้วกันคนจะได้จำง่ายๆก็คืออำเภอเบตงนะเขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยเป็นบะหมี่เบตงแท้ๆกี่ปีแล้วฮะ
ใช่ค่ะ ขายตั้งแต่อยู่เบตงก็รวมกันแล้วก็ หกสิบเก้า ปี
อำเภอเบตงเนี่ยเวลาเขาทำบะหมี่ขายเนี่ยกับกรุงเทพเนี่ยความอร่อยหรือตัวบะหมี่มันต่างกันยังไง
ที่ร้านทำเส้นเองค่ะ
ทำเส้นเอง
ทำเส้นเอง
แล้วมันอร่อยกว่าบะหมี่ทั่วไปยังไง
ก็เส้นจะเหนียวนุ่มและหอมกว่า
เหนียวนุ่ม หอมกว่า
ค่ะ
มั่นใจเลยตรงนี้เลยคือของเราเหนียวนุ่ม
มั่นใจ จะลื่นด้วยเส้นก็จะลื่น
นุ่มลื่นหอมกว่า
ใช่ค่ะ
โอ้แล้ววันหนึ่งทำเยอะไหม
ก็ทำทีก็หลายถาดค่ะ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ พอหมด พอใกล้จะหมดแล้วก็ทำใหม่
อ๋อทีนี้สูตรพิเศษที่บอกบะหมี่พี่จะมีซอสด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ซอสนี่เป็นสูตรพิเศษเลยเหรอ
เป็นซอส เป็นสูตรพิเศษสำหรับบะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้ง
ลูกค้าจะทานบะหมี่แห้งเยอะมากที่ร้าน
อืม เรามาคุยเรื่องเมนูกันดีกว่าว่าเมนูที่ร้านบะหมี่เนี่ยมีบะหมี่อะไรบ้าง
บะหมี่หมูแดง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดง บะหมี่เกี๊ยวหมูแดงใส่ไก่ทอด
อ๋อนอกเหนือจากบะหมี่ที่ผมพูดไปเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆเมนูเนี่ยสิ่งหนึ่งที่อยากจะมาชิมด้วยก็คือว่ามาไม่ทันก็หมดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีแค่วันอาทิตย์
ใช่ค่ะ
ก็คือ
มีข้าวเหนียวไก่
อ่า
มีเส้นใหญ่โบราณ
อ่า
ซี่โครงหมูตุ๋น
ครับ
มีเผือกนึ่งค่ะ เราจะทำเมนูเด็ดๆอยู่สี่อย่างค่ะ
อ่า สี่อย่างนี้มันเป็นอาหารอะไรฮะ
เป็นอาหารเช้าของชาวเบตงเขานิยมทานกัน
นอกจากอาหารเช้าสี่อย่างนี้ที่เราพูดไปเนี่ยนะฮะมีอะไรเด็ดๆอีกไหม
ของ มีของทานเล่นก็เกี๊ยวทอดอะค่ะ
นั่นแน่มีแอบซ่อนอยู่อีก
เกี๊ยวทอดเกี๊ยวทอดจะพิเศษแน่ๆไม่เหมือนที่อื่น
ไม่เหมือนที่อื่น คุณผู้ชมครับถ้าเกิดจะมาทานบะหมี่อบตหรืออำเภอเบตงจากยะลาของพี่หลินเนี่ยนะครับมาได้สองทางนะครับซอยแรกคือ
ซอยตากสิน สามสิบเก้า ค่ะ
อีกซอยหนึ่งคือ
ซอยเจริญนคร เจ็ดสิบแปด
อ่าอันนี้รถเข้าได้นะฮะแต่ว่าต้องหาที่จอดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมแวะมาแล้วกันนะเปิดกี่โมงครับ
เปิด หกโมงเช้าถึงบ่ายสองโมงค่ะ
โอเคเบตงมาแล้วนะฮะอาหารเช้านะฮะคือหลายๆจานนี่นะครับคุณผู้ชมต้องลองมาทานดูแล้วกันอ่านี่ผมจะทำตามที่พี่หลินสอนเลยก็คือเราทานเส้นหมี่เปล่าๆดูก่อนอันดับแรกนะ เส้นหมี่เปล่าๆนี่ อืม ก็อร่อยอยู่แล้วนะ มันก็เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หอมงา อีกแบบหนึ่งก็บอกให้ใส่ซอสพริก แบบที่สองนะ อืม ใส่ซอสพริก ทานแบบใส่ซอสพริกดู อืม คือมีรสเผ็ดรสเปรี้ยว อีกอันหนึ่งน่าสนใจ แต่ว่าดูจากน้ำแล้วเนี่ยนะ น้ำพะโล้ที่ดูเข้มข้นเนี่ย ราดข้าวก็น่าจะอร่อยนะ อือหือ อืม แล้วกระดูกหมูนี่เปื่อยมาก อันนี้นะคุณผู้ชมที่ไต้หวันน่ะ เขาก็จะทำข้าวเหนียวแบบเนี้ย ซึ่งคนไทยจะเรียกว่าบ้าจ่าง อร่อยมาก แต่บ้านเราก็ทำอร่อยไม่แพ้นะ ทางไต้หวันเนี่ยเขาทำก็จะรสชาติจะจืดหน่อย แต่ก็รสชาติกลมกล่อมพอดี แต่ถ้าบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมไปทานเนี่ยมันจะเข้มข้น เนี่ยดูจากสีอันนี้นะ ข้าวเหนียวไก่เนี่ยมันจะเข้มข้นมาก อันนี้เป็นไก่กับเป็นหมูนะ อืม เฮ้ยอร่อยนะ ต้องมาชิมเลย เนี่ยดูสิ เผือกนึ่งนะฮะ อันนี้บอกตรงเลยว่า ไม่เคยกิน อันนี้อันดับแรกเลยหอมเผือก สาวกเผือกเนี่ยนะ เลิฟๆเลย เอาละต่อไป เรามาชิม บะหมี่อบตบ้างดีกว่า นี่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  อันนี้เส้นทิ้งไว้หน่อยนะ เพราะว่าถ่ายรายการมันก็เลยติดกันนิดนึงแต่จริงๆเนี่ย ถ้ามาใหม่ๆมันจะร่วนเลยนะ เนี่ยคลุกซอสสูตรพิเศษของเขา เดี๋ยวขออนุญาตชิมบะหมี่ก่อน ซอสสูตรพิเศษ ไม่มีกลิ่นเหม็นหืนเหม็นแอมโมเนีย คือจะบอกว่าไงบะหมี่แกเหมือนบะหมี่คนจีนอะ บะหมี่ร้านเนี้ยนะ มันจะหอมมาก หอมเหมือนเวลาเขาไปผัดเป็นหมี่ซั่วแล้วอะเกี๊ยวร้านแกเนี่ย นี่ขนาดเราถ่ายรายการนะคุณผู้ชม ไม่รู้แกทอดยังไง กรอบชาตินี้ยันชาติหน้า เนี่ยผมถ่ายรายการนะเป็นชั่วโมงนะ แต่ว่าอันเนี้ยทิ้งไว้นานดูสิ ยังกรอบขนาดเนี้ย ไม่เชื่อดูเสียงไมค์ เออตั้งแต่กินเกี๊ยวมาเนี่ยบอกตรงเลยว่า ไม่เคยเห็นเกี๊ยวตัวไหนที่ทิ้งนานแล้วกรอบได้ขนาดนี้นะ อันนี้ทิ้งไว้นานยังกรอบเลย โอ้ย บอกได้คำเดียว โอเคไม่ต้อง
ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 